ห้าร้อยหกสิบสี่ ครับวันนี้ที่โรงพยาบาลตระการพืชผลนะครับมีการฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า โควิด สิบเก้า นะครับเป็นการฉีดวัคซีนซิโนแวคนะครับให้กับบุคลากรทางการศึกษา ทั้งนี้นะครับเพื่อให้คุณครูนะครับซึ่งใกล้ชิดกับเด็กนักเรียนนั้นได้มีภูมิต้านทานโรคครับวันนี้มีผู้บริหารสถานศึกษาและมีคณะครูได้มาฉีดวัคซีนกันอย่างมากมายวันนี้เรามีคลิปเสียงมีตัวอย่างนะครับของทีมงานผู้บริหารนะครับอยากจะเชิญชวนพี่น้องประชาชนได้มาฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า นะครับ
นายพงษ์สยามมาสุข รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขตสองครับ ในนามสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานะครับ ก็เชิญชวนคณะ ครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกท่าน มาฉีดวัคซีน เพื่อป้องกัน ถือว่าเป็นโอกาสดีนะครับที่ เราได้รับวัคซีนเป็นลำดับต้นๆนะครับ ก็ถือว่ามีความปลอดภัยสูง อาการก็ยังไม่มีอะไรนะครับ ก็ปกติดีนะครับ หลังจากที่ได้รับวัคซีนแล้วครับ
ผมนายวิชัยบุตโธผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านน้ำคำ ตำบลนาสมัยอำเภอตระการพืชผลครับผม วันนี้ได้มาฉีด วัคซีน เข็มแรกอาการนี่ ฉีดแล้วก็รู้สึกว่าเหมือนกับยังไม่ได้ฉีด พยาบาลใช้เข็มเบามากครับแล้วก็อาการ อาการอื่นๆก็ปกติ ก็อยากจะขอเชิญชวนพี่น้องไม่ว่าจะเป็น ข้าราชการพ่อค้าประชาชน นะครับมาร่วมกันฉีดวัคซีนป้องกัน โรคโควิด เราอย่าไปกลัวเลยนะครับข่าวข่าวทางออนไลน์ไม่ใช่ไม่เป็นเรื่องจริงหรอก ฉีดแล้วประมาณสักยี่สิบนาทียังเฉยอยู่ครับเหมือนกับไม่ได้ทำอะไรเลย ก็ให้ความมั่นใจกับ คณะคุณหมอแล้วก็ กับวัคซีนนะครับขอบคุณท่านคุณหมอ ณรงค์แผงสอนด้วยนะครับผม
ผมนายกีรตินัยสุขประเสริฐ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านดอนจิกครับวันนี้ ได้มารับวัคซีน ซีโนแวคที่โรงพยาบาล ตะการพืชผลนะครับก็ รู้สึก ดีนะครับไม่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 มีปัญหาอะไรนะครับ การให้บริการก็ ดีมากครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพัญจนัทชัยโคตรผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเสาธงใหญ่นะคะ ก็ขอบพระคุณโรงโรงพยาบาลตะการพืชผลนะคะ ที่เป็นจุดฉีดวัคซีนของอำเภอตะการพืชผล เพื่อให้พี่น้องของเราทุกคนนะคะ มีจุดที่รับวัคซีนที่บริการที่ดีเยี่ยมนะคะ แล้วก็การฉีดวัคซีนครั้งนี้นะคะ ก็ไม่เจ็บเลยนะคะ แล้วก็เชิญชวนทุกคนนะคะ ร่วมฉีดวัคซีนขอบคุณค่ะ
นายจิรติทองรัตน์ครับผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านไหลสูงนะครับ สำหรับการมารับบริการฉีดวัคซีนในวันนี้นะครับก็ก่อนอื่นต้องขอชื่นชมทางโรงพยาบาลนะครับและทีมงานที่ให้การบริการเป็นอย่างดีนะครับในส่วนของการฉีดวัคซีนนะครับวันนี้ก็ไม่ได้มีความกังวลใดๆนะครับคิดว่า เป็นเป็นเรื่องที่ดีก็ขอเชิญชวนนะครับ ทุกท่านนะครับให้มาฉีดวัคซีนเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ร่วมกันครับ
ค่ะสวัสดีค่ะนางอภิญญาอาจหารค่ะผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านคำขาตำบลไหลทุ่งนะคะ วันนี้มารับบริการฉีดวัคซีนที่โรงพยาบาลตะการพืชผลค่ะการบริการของเจ้าหน้าที่ประทับใจมากนะคะแล้วก็ไม่เสียเวลาค่ะมาเป็นระบบดีมากเลยนะคะทุกท่านพร้อมเราก็ก่อนที่จะมาฉีดก็เตรียมตัวพร้อมกันทุกท่านนะคะ การฉีดวัคซีนตัวนี้เป็นสิ่งที่ดีมากนะคะอยากเชิญชวนเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆท่านนะคะที่ยังไม่ได้ฉีด ให้มาฉีดเพื่อที่เราจะได้ป้องกันนะคะป้องกันป้องกันตัวเราป้องกันเพื่อนป้องกันสังคมนะคะจะได้ปลอดภัยจากโควิดค่ะ
ชื่อจันจิราเอื้อพัฒนาพาณิชย์นะคะ เป็นครูพี่เลี้ยงโรงเรียนบ้านพ่อค่ะ ส่วนตัวดิฉัน เป็นคนที่เป็นคนอ้วนนะคะเสี่ยงมีเสี่ยงต่อที่จะเป็นติดโรคโควิดขึ้นมาเนี่ยโอกาส ที่จะเสียชีวิตนี่สูงมากค่ะ ก็เลยปรึกษาพี่ปรึกษาคุณหมอประจำตัวนะคะว่า ตอนนั้นเรากังวลมากค่ะว่ากลัวจะเป็นนั่นเป็นนี่เพราะเราเสพข่าวเยอะนะคะ ค่ะ ตอนนี้ ที่คือทานยาวาฟารินยาละลายลิ่มเลือดนะคะถ้าภาษาชาวบ้านแล้วก็มีความดันสูง แล้วก็เป็นไขมัน โรคเยอะค่ะ แต่ที่ตัดสินใจมาฉีดเพราะว่าเราต้องการอยากป้องกันตัวเองด้วยถ้าเกิดติดโควิดขึ้นมาอย่างน้อยวัคซีนก็สามารถช่วยให้เรา รอดพ้นจากวิกฤตตรงนี้ได้นะคะก็อยากจะขอเชิญชวน คนไทยทั้งประเทศนะคะให้มาฉีดวัคซีนนะคะ ไม่อันตรายเลยค่ะ แล้วก็ไม่เจ็บด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะไตรรัตน์ขยันกิจค่ะ ผู้อำนวยการกลุ่มในการสำนักเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาวรชนีเขตสองค่ะวันนี้มาฉีดวัคซีนเข็มแรกค่ะ อาการสดชื่นค่ะการบริการดีเยี่ยมแล้วก็ไม่มีอาการข้างเคียงใดๆค่ะเชิญชวนท่านพี่น้องข้าราชการครูบุคลากรทางการศึกษาทุกๆท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับทั้งหมดทั้งมวลที่นำเสนอไปเมื่อสักครู่นี้นะครับคือบรรยากาศของการฉีดวัคซีนที่โรงพยาบาลตระการพืชผลนะครับวันนี้วันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับบุคลากรทางการศึกษา เรามุ่งเน้นที่ให้พี่น้องประชาชนได้มีภูมิต้านทานในการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า โควิด สิบเก้า นะครับแล้วก็จะมีพี่น้องประชาชนทยอยทยอยมารับการฉีดวัคซีนเรื่อยๆครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับขึ้นอยู่กับว่าเราได้รับการจัดสรรโควต้าวัคซีนมาเพื่อบริการพี่น้องประชาชนแล้วก็ทยอยฉีดให้กับพี่น้องประชาชนเพื่อจะได้มีภูมิคุ้มกันครับ